โอ้หมดเลยนะครับเยี่ยม สวัสดีนะครับผม นี่เปิดแก สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook <laughs> ไปก่อนเลยแปลงนี้เป็นแปลงที่เราถ่ายติดเมื่อวานนะครับมาซ้ำเมื่อวานถ่ายไม่ได้นะครับถ่ายจม แล้วก็เปลี่ยนแผนเอาโรตารี่มาปั่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เรียบร้อย ลงก่อนติดก่อนร้อยเดียว ประเดิมหลุมแรกไปแล้วนะครับ <laughs> ลงก่อนติดก่อน นี่ บุ๊บเดียวอยู่ <laughs> ทีมกู้ภัย มาแล้วนะครับ ก็มีคนถามผมว่าทำไมถึง ไม่ปั่นนะครับเมื่อวานถึงทำไมถึงเอารถไถ เพราะว่าหญ้ามันรกนะครับพันไปปั่นแน่นอนเลย เขาก็เลยไถนะปรากฏว่าไถไม่ได้ ก็ต้องเอารถลงมาปั่นดูเด็พหญ้าพันมาเต็มเลยอ่ะ โอ้โห ไปพอรอบอ่ะเต็มใบไปแล้ว โอ้โห มีเสือหรือเปล่าเนาะเนี่ย โอ้โหด้วย ดึงนะครับ เอาแล้ว ได้ประมาณครึ่งรอบนะติดเลยหลุมเก่า เอ้ย เต็มสเต็ปเปิด ไปแล้วโอ้ทีเดียวนะครับ ไม่เหมือนผ่านนะครับผ่านขึ้นยาก อันนี้ไปปั่นขึ้นง่ายนะครับ โอ้โห ใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป <laughs> โอ้ เต็มโม่เลยอ่ะ โอ้ ถอยแย้วนะครับเอา โอ้โหเต็มไปแล้ว ในแหละที่เขาไม่ ปั่นนะครับเขาต้องให้ไถเมื่อวานนะครับผม วิ่งผ่านอย่างเดียวนะครับเจ้าของรถสั่งเลย โอ้ ไปแล้วจะคุ้มค่าไหมเนาะ โอ้โหไม่พอรอบอ่ะ กลมเป็นลูกขนุนไปแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้จะแกะไหวไม่ได้เอ้า โอ้โหเต็มใบไปแล้ว โอ้ รกนะครับรกมากเลยล่ะ โอ้ กลมไปดูขนุนไปแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ คันไหนจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปนะครับ ดิน สายกะทินะครับ โอ้ สงสารรถเลยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันพันเต็มใบปั่นเลยอ่ะ ถ้าผมมีรถ <laughs> ผมคงไม่ทำแบบนี้แน่นอน โอ้มาแล้ว โอ้แกลุยจริงๆอ่ะบ่ายงบ่ายย่าก็จุยกระจาย <laughs> โอ้เต็มแล้ว โอ้มีสลับเลนด้วย นี่เดี๋ยวดูสันนี้มั่ง โอ้ หนักเครื่องเลยนะครับเนี่ย โอ้ สุดยอด โอ้เสียงฟาดไปบับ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  โอ้ ออกมาประมาณนี้นะครับหญ้ามันหนามากพันไปปั่น ทุบๆให้มันสลบสลบอ่ะ ก็เจ้าของนาเขา บอกว่าปั่นแบบ ให้หญ้ามันจมๆไปนะครับ อ๋อ หนักเครื่องไปเลย จะคุ้มค่าน้ำมันมั้ยเนี่ย เสียงไปหนักเครื่องเลยนะ โอ้โห โอ้ ยอมใจเจ้าของรถจริงๆ โอ้ ผมบล็อก โอ้โห โอ้ย โอ้โห สลัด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  เอ้ยหลุดอ่ะ สลัดหญ้านะครับ หลุด โอ้โห หลุดแล้ว หลุดแล้ว เยี่ยมเลย <laughs> ตลาดหลุดแล้วไปต่อ เดี๋ยวพี่สันคิดยังไงบ้างเนี่ย แบบออกรถมารับแบบนี้เลยไหม
อย่างนี้แหละ
เอา
มันง่ายๆ
ไม่มา ไม่ต้องสารรถเลยเหรอ
สารอยู่แต่ว่า
โอ้โห เห็นแค่ปั่นแบบ
มันง่ายไปมันก็
มันไม่ work มันต้องทดสอบฝีมือใช่ไหม <laughs> สงสารรถเลย โอ้ จะเสร็จแล้วนะครับทางฝั่งนี้ โอ้พายุเข้า นี่นะครับสลัดเอา แกบอกว่าแต่วันแกบอกว่าเอาแกะทีเดียวเลยตอนเสร็จแกะไม่ไหวนะครับมันพันเยอะจัด แกบอกว่าใช้สลัดเอาดีกว่า แล้วก็ออกหมดนะครับ ว่าจะเอาจนเสร็จนะผมก็เหลืออีกประมาณ 300-400 นะฝั่งนี้ แล้วก็เหลือฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเอาให้เสร็จเลยจะไม่ทิ้งไว้นะครับยอมใจพี่แกเลย แต่ถ้าเป็นรถผมไม่รถแบบนี้ผมไม่เอามาทำแบบนี้แน่นะครับโอ้สงสารรถเลยอ่ะ โอ้ นี่ ดูดิ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์ด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ